กับข้าวคือเก่าให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยอากาศร้อนร้อนเลย ขนาดนั่งอยู่เตา <laughs> คือแบบร้อนอีหลีเลยอ่ะร้อนได้ร้อนว่าเลย <laughs> นี่เราก็จะมา มื้อนี้เรามาผัดมีผักกาดแล้วก็ผักบง เขากินแบบง่ายๆมันสิมีอันนี้นำเด้ทุกคน เขาสิมาผัดกันเลย แต่ก่อนเขาสิผัดเราก็จะตั้งหม้อก่อนนี่คือเก่าแหละจ้าเฮ็ดอิหยังก็ต้องตั้งหม้อคือเก่าตามอันนี้ อันนี้จะมีแบบ มีพริกกระเทียม แล้วก็หอมบัวแล้วก็เราสิใส่อันอิหยังก็ข่า ขิง <laughs> ใส่ขิงนำมื้อใดก็ว่าแต่ข่าแหละ บางคนเขาคั่วเขาสิบ่ใส่ข่า นั่นข่าอีกแล้วขิง <laughs> ใส่ขิงแต่น้องใส่ขิงน้องมักขิง สิได้เปลี่ยนชื่อสาวมอดำกลายเป็นอันน้องขิงแล้ว ฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเลย ใส่ขิงมันสิหอมอีกแบบหนึ่งเดะ มันสิไปอาบน้ำอยู่ขี้คร้าน อืม เออ มื้อนี้ก็กินผักไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ บัดหาเงินได้แล้วค่อยกินซี้นแต่ว่ามันก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งใส่น้ำมันหลายๆ เขาบอกว่าเวลาเขาคั่ว <coughs> คั่วผัก ต้องใส่ผักหลายๆเออนั่น ต้องใส่น้ำมันหลายๆมันจึงแซ่บ อันนี้เรียนโนดมาจากมินตาแกเติน <laughs> มินตาหักกลางไว้ ใส่น้ำมันเยอะๆ เออเขามาเอาปลาทุกคน เด้อ ลง ต้องแบบเขาบอกบอกเขาต้องดังไฟแห้งๆ นี่ เอาเครื่องที่เขาตำ ใส่ลงไปนี่นะ อื้อหือ หอมเลย ไฟข่อยบ่ลุกเลยอะทุกคน นี่เจียวให้มันหอมนิดนึง อ้อ ใส่ผักลงไป ใส่เป็นขีด ต้องมาเอาปลา อันนี้อะไร ขนอค่ะ ใส่ขนอลงไปเลย อืมเค็มบ่เนาะ เค็มก็ต้องกิน ซอสหอย พอละเดี๋ยวมันสิเค็ม เอาจะเบิดแทง <laughs> จะเบิดแทง ฮ้อน ฮ้อนอย่างบักคักเลย ฮ้อนหลายเลยมื้อนี้นะฝนตกแล้วแล้วก็ฮ้อน นี่ทุกคน แซ่บเวอร์ หอมขิงมาก วันนี้บอกว่าลงแล้วด้วยมันชิมก่อน อือหือ เวิร์ดแล้วค่ะ วันนี้สุกแล้ว อื้อหือ กินแบบจังซี่เลย ข้าวเหนียว แบบง่ายๆนะ อยู่คนเดียวบ่มีไผอยู่มื้อนี้เขาเจ้าไปเก็บยางหมดเลย อยู่แต่เราคนเดียว แล้วก็กินแบบง่ายๆเลย อืม แบบ เขาเจ้าไปเก็บประมาณจักโมงแล้วเขาก็มาแล้วแหละ อืม อืม แบบหอมขิงอ่ะ อืม อืม ฮ้อนหลาย อืม อ้าวเจ็บปาก เออ อืม เจ็บมือแล้ว <laughs> ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ มาใช้ชีวิตแบบจังซี่แหละคักดีทุกคน ผู้ใดว่างนะ หรือผู้ใดบ่มีหยังเฮ็ดนะ มันใช้ชีวิตแบบอยู่ไร่อยู่สวนนี่คือแบบคักมากเลยเฮามาเฝ้าเถียงจังซี่นะเออแจ่มมากเลยนะลองมาเบิ่ง จักอาทิตย์หรือจักเดือนหรือจักปีนึงให้ดีเด้อ แบบว่ามันคักอีหลีอ่ะแบบ มันจังได๋คือมันแบบสงบดีหั้นนะลองมา มันต้องทดลองมาจักปีสองปีนี่ให้ดีสรุปว่าทั้งปีสองปีก็ซ้ำกับว่าเฮามาอยู่แล้วแหละจ้าทุกคนเนาะ อันเนาะสำหรับคลิปนี้เราบ่มีหยังได้เนาะจ้าจะได้ข้อข่าวเราจะได้ข้อกล่าวคำว่าสบายดี บาย